5เหตุผลที่ทำให้กวนอูเป็นเทพแห่งความซื่อสัตย์ 1. ความซื่อสัตย์ต่อเล่าปีในช่วงที่กวนอูถูกจับโดยโจโฉแม้โจโฉจะมอบยศถาบรรดาศักดิ์ทรัพย์สินหรือแม้แต่มาเซ็กเทากวนอูก็ไม่เปลี่ยนใจเมื่อรู้ว่าเล่าปียังมีชีวิตอยู่เขาก็หาทางกลับไปหาโดยไม่ลังเล 2. การรักษาสัะและคุณธรรมกวนอูมีโอกาสสังหารโจโฉได้ ในศึกท,ที่หัวโยงในระหว่างศึกเซกเพ็กแต่เขาเลือกปล่อยโจโฉไปเพราะครั้งหนึ่งโจโฉเคยช่วยเหลือเขานี่แสดงให้เห็นว่าเขายึดมั่นในคำสาบานของตนเองไม่ว่าจะ,ะเผชิญกับอุปสรรคแค่ไหน 3. ความกล้าหาญและความเป็นธรรมกวนอูเป็นนักรบที่ไม่เพียงแต่เก่งกล้านในสนามรบแต่ยังมีจริยธรรมสูงเขาไม่ใช่คนที่ยอมแพ้ต่ออำนาจและมักตัดสินใจบนพื้นฐานของความถูกต้องเสมอ4 การเสียสละและความพักดีจนวาระสุดท้ายกวนอูถูกจับและประหารโดยชุนกวนเนื่องจากไม่ยอมจำนนต่ออำนาจของงอกกบแสดงให้เห็นว่าเขาก็ยังไม่ทรยศต่อเล่าปีและอุดมการณ์ของตนเองจวบจนวาระสุดท้าย 5. การยกย่องหลังมรณกรรมกวนอูได้รับการยกย่องเป็นเทพแห่งความซื่อสัตย์เพราะการรักษาสัจจะความกตัญญูและความเป็นธรรมแม้ต้องแลกด้วยชีวิตนี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขากลายเป็นแบบอย่าง ของจงอี้หรือความซื่อสัตย์และความกตัญญูในวัฒนธรรมจีน